สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้ผมบี้สวนกรีนแลนด์นะครับ จะพาพี่น้องไปดูวิธีการเพาะเมล็ดกล้าผักสลัดนะครับ จนไปถึงวิธีการย้ายต้นกล้า ลงถาดเพาะหลุมนะครับ อุปกรณ์จะมีอะไรบ้างไปดูกันครับ ไปเลย เมล็ดพันธุ์กล้าผักสลัดนะครับ แล้วก็ตะกร้าเพาะเมล็ดนะครับ แล้วก็อันนี้ครับแนบเอาไว้ย้ายต้นกล้าครับ ลงถาดเพาะ แล้วก็ ถาดเพาะเมล็ดนะครับ ถาดเพาะกล้านี่เองกี่หลุมก็ได้นะครับพี่น้องไม่ปิด แล้วก็อันนี้ครับ ฟอกกี้หรือเครื่องพ่นยานะครับแต่ผมใช้เครื่องพ่นยานะเพราะว่า จะได้ไม่ต้องมาบีบอย่างนี้ครับเปิดสวิตช์กำปึ๊บแล้วก็พ่นน้ำได้เลย เนาะ วิธีการเพาะครับวิธีการเพาะเมล็ดกล้าผักสลัดนะครับ วิธีผมนะ เราก็เอาพีทมอสนะครับใส่ตะกร้า ที่เอามาสักครึ่งตะกร้าก็ได้ครับตบตบเกลี่ยๆให้มันเท่ากันนะครับ อย่าใส่เยอะมากนะครับเดี๋ยวมันแฉะแล้วมันจะเกิดราได้ครับ ผมลองแล้วพี่น้องราเพียบ ไม่ต้องเยอะมากครับ ประมาณแค่นี้ก็พอ ประมาณครึ่งตะกร้าครับ โอเคเราก็ใส่ไปเลย ผมจะเพาะ3เราแกะซองเลย นะครับผมใช้กิโนก่อนเนาะ ใช้พันนี้พี่น้อง ผมใช้อันเนี้ย ตอนที่เราจะโรยเมล็ด นะครับลงไปเนี่ยมือเราจะต้องแห้งๆหน่อยนะครับพี่น้อง เม็ดมันจะได้ไม่ติดมือเราครับจะสะดวกในการ โรยเมล็ดด้วย แล้วเราก็เทใส่ มือเราเลย นี่เทลงไปครับ กะเอานะครับว่า เราจะใช้ประมาณแค่ไหน ผมว่ากะจะใช้ประมาณสัก200ต้น เสร็จแล้วเราปิดไว้ แล้วก็โรยไปเลยครับโรยตามใจชอบเลย โรยลงไป โรยให้ทั่วครับพยายามอย่าให้เม็ดมันขี่กันครับ เพราะถ้ามันขี่กันมันก็จะขึ้นราหรือว่าเน่าได้ครับ มันก็จะพาอันอื่นเน่าไปด้วย ก็โรยตามใจชอบเลยครับดูให้มันทั่วๆกันก็พอแล้วครับ ยิ่งเราโรยทีๆเท่าไหร่นะครับแต่เม็ดไม่ขีดกันนะต้นกล้าก็จะขึ้นมาตรงสวย ดีดซองก่อน เหมือนยาทำใจ ครับเมื่อเราโรยเสร็จแล้วใช่ไหมพี่น้อง เราก็เมล็ดพันธุ์ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เห็นไหม นี่เห็นชัดเนาะ ครับอันนี้ก็จะเห็นหน้าจะไม่ค่อยขี่กันนะครับให้ทั่วๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็ รดน้ำให้ชุ่มเลย พอเรารดน้ำชุ่มแล้วเราก็เอาตะกร้านะครับ หาตะกร้ามาใส่ ก็ไปหา เหล็กหรือหาท่อนไม้ก็ได้นะครับ มาไว้รองตะกร้าให้มันเอียงๆนิดนึงครับ น้ำมันจะได้ไหลออกมาได้จะได้ไม่ขังไม่งั้นเดี๋ยวราจะขึ้นนะครับพี่น้องงานเข้า อันนี้ผมหาเหล็กได้ผมเลยใช้เหล็กนะครับ แล้วก็เอาเหล็ก มาหนุนให้ตะกร้ามันขึ้นไปนิดนึง ครับ แล้วก็เอาเสื้อผ้าเก่าๆครับ คลุมไว้ เพื่อรักษาความชื้นด้วยแล้วก็ให้มันอบๆนิดนึงแต่เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่า ข้างล่างเนี่ยครับ เมื่อเราหนุนไม้เข้าไปแล้วอ่ะ มันก็จะมีอากาศถ่ายเทได้นะครับให้อากาศมันถ่ายเทได้ด้วยนิดนึง แล้วก็คลุมไว้อย่างนี้ครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาดูกันนะครับ พอผ่านไป1คืนนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่า จะเริ่มมีตุ่มขาวๆออกมาจากเมล็ดแล้วนะครับ ที่เราเห็นขาวๆที่ปลายเมล็ดนะครับ แสดงว่าเมล็ดพันธุ์เริ่มงอกแล้วอันนี้จะเป็นที่งอกไวก็คือ Green Oak Red Oak นะครับ ส่วนคอสเนี่ย ยังไม่ค่อยงอกเท่าไหร่แต่เม็ดเริ่มเต่งขึ้นแสดงว่าเขาสูบน้ำเข้าไปแล้ว ครับ เดี๋ยวเราจะทำการรดน้ำนะครับ ให้ชื้นๆอีกรอบหนึ่ง เราก็จะเอา เมล็ดที่เราเพาะไว้นะครับออกตากแดดเนาะ แต่ก่อนตากแดดเนี่ยออกเจอแดดเนี่ยเราก็ รดน้ำผ่านๆก่อนนะครับผมจะทำการรดน้ำเลย ครับแค่พอชื้นๆชุ่มๆก็พอนะครับเพื่อนๆอย่าแฉะมากเกินไปนะครับรากก็จะไม่เดิน ครับไปกันครับเพื่อนๆเราจะเอา เมล็ดกล้าผักสลัดของเรานะครับไปวางที่เรือนเพาะชำด้านหลังของผมกัน ไปกันเลยตามผมมา เราก็มาถึงเรือนเพาะชำ ของเราแล้วนะครับ ผมก็ทำการเอา เมล็ดกล้าของเรานะครับที่งอกนิดๆแล้วเราก็มาวางไว้ตรงนี้ได้เลยให้เจอแดดประมาณนะครับ 3-4 ชั่วโมงคือประมาณ 10 โมงถึง 11 โมงครับแล้วเราก็ย้ายเข้าร่มนะครับอย่าให้โดนแดดตลอดทั้งวันเพราะว่าเขายังเล็กอยู่ยังไม่แข็งแรงมากนะครับผมก็จะเอามาไว้ใต้นี้ ย้ายทั้งตะกร้าแบบนี้เลยครับ พอตอน 11 โมงตรงนี้มันจะร่มแหละ ผมก็จะมาไว้ข้างใต้นี้ครับ พอวันต่อมาเราก็ทำอย่างนี้ครับจนครบ5 วัน พอครบ5 วันแล้วนะครับต้นกล้าเราก็จะย้ายลงถาดหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับวิธีการ ครับเพื่อนๆวันนี้ต้นกล้าของเราก็อายุครบ5 วันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาต้นกล้านี่ไปลงถาดเพาะกันเดี๋ยวเราก็จะทำการ แยกต้นกล้านะครับ ลงถาดเพาะกล้ากันโดยใช้ เนี่ยเป็นตัว ปักชำนะครับ ครับด้วยวิธีนี้ มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่า เรานะครับสามารถคัดแยกต้นกล้าได้ต้นไหนสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์นะครับเราก็ดึง ขึ้นมาเลย ต้นกล้าเนี่ยอายุ5 วันเนี่ย มันกำลังดีครับ 3-5 วันนะ ความบอบช้ำของเขาจะน้อยครับเวลาเราย้ายกล้าลงไปเนี่ย แล้วเวลาฟื้นตัวก็จะเร็วด้วย ครับเราก็เรียงไปเลย ใช้เจ้าแหนบกู้โลกเนี่ยครับเป็นตัวกดนะครับ กดลงไปเลยครับ ให้ลึกที่สุดนะครับให้ใบโผล่มาได้ยิ่งดีครับ พอเราเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็รดน้ำให้ชุ่มเลย แล้วเราก็เอาออกไปไว้ที่เรือนเพาะชำของเราเหมือนเดิมครับ ผมก็จะเอาต้นกล้านะครับ ที่เราเพิ่งเพาะกันเมื่อกี้นี้ เอามาไว้ที่โรงเพาะชำของเรา แล้วก็ทำการดูแลรักษามัน จนกว่าจะถึงวันที่เราเอากล้าไปลงปลูกนะครับ ก็จะอยู่ในถาดเนี่ยประมาณ 10-15 วันนะครับคลิปหน้านะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการบำรุงรักษาต้นกล้าที่เราย้ายลงถาดเพาะแล้วครับ จน ไปถึงวันที่เรา จะปลูกนะครับ ว่ามีวิธีการบำรุงรักษาอย่างไรบ้างนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม นะครับ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ช่องสวนกรีนแลนด์ วันนี้ผมไปก่อนครับผม ชิวๆสบายๆ สวัสดีครับ